สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับลุงบุญ พาชมอีกคลิปนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม ไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งทนแล้งมากๆครับ เป็นไม้พืชเศรษฐกิจ ของเราเนี่ยครับ เพื่อนๆก็อาจจะมีนะครับ ไม้ชนิดนี้ทนแล้ง แม้แต่ช่วงฤดูแล้ง ใบยอดของเขาก็จะเขียวชอุ่มอยู่ตลอดเวลานะครับ มาชมครับไม้นั้น คืออะไรครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆก็คงจะ มีตามบ้านนะครับ อาจจะปลูกกันไว้นะครับ เป็นไม้ที่ ทนต่อสภาพแห้งแล้งได้ดีมากๆนะครับ นี่ครับต้นนี้ของลุงบุญก็ปลูกไว้ประมาณสัก ใกล้จะ3 ปีแล้วนะครับ ใกล้จะ ออกดอกออกผลแล้วนะครับ ไม้ต้นนี้ก็คือ สตอนะครับ เป็นสตอ อายุประมาณสัก4 ปีก็ จะออกดอกออกผลแล้วนะครับ นี่ครับ ปลูกไว้ใกล้ๆบ้านนะครับ ต้นนี้ก็อายุประมาณ3 ปีแล้วนะครับ ก็ใกล้จะออกดอกออกผลแล้วครับ เป็นไม้ซึ่ง ทนต่อสภาพอากาศ ร้อนทนต่อสภาพ ความแห้งแล้งได้ดีมากๆนะครับ เป็นสตอก็ถ้าเรียกกันตามบ้านบ้านก็เรียกว่าสตอหนักนะครับสตอหนัก อายุเขาจริงๆถ้า ที่ลุงบุญก็ได้เคย ผ่านพบมานะครับ ก็ต้อง7 ปีขึ้นไปจึงจะ แตกดอกออกผลนะครับ แต่ปัจจุบันวิวัฒนาการใน เชิงทางด้านการเกษตรนะครับเขาก็จะปรับปรุงพื้นพันธุ์นะครับ อายุแค่3 ปี 4 ปีก็สามารถที่จะ ให้ดอกออกผลเลยนะครับ นี่ครับ ลุงบุญก็ได้มา1ต้นได้ซื้อมาปลูกไว้1ต้น ต้นนี้ก็ แตกกิ่ง ก้าน ออกมาสวยงามนะครับ ก็เรียกว่ากิ่งกำลังกระจาย ออกไปเพื่อเตรียมการแตกดอกออกผลนะครับ นี่เป็นสตอ ซึ่งทางภาคใต้เขามักจะเรียกกันว่าสตอหนัก นะครับ นี่เป็น ไม้ชนิดหนึ่งที่ ทนต่อสภาพความแห้งแล้งนะครับ การปลูกก็ไม่ยากนะครับ การปลูกก็ไม่ยาก ดูแลไม่ยาก ก็ ซื้อได้ตามร้านที่ขาย พันไม้ทางด้านการเกษตรทั่วไปนะครับ หากเพื่อนๆต้องการปลูกก็ไปที่ร้าน ขาย พืชพันธุ์ไม้ทางการเกษตร ก็มีอยู่ทั่วไปนะครับตามท้องตลาดนะครับ มีอยู่ทั่วไป ก็บอกว่าสตอ3ปีนะครับ ให้ไปบอกว่าสตอ3ปี นั่นก็หมายถึงว่าสตอเมื่ออายุครบ3ปีก็เริ่มแตกดอกออกผลนะครับ แต่ถ้า เราไม่บอกเขาก็อาจจะมีสตอ ซึ่งมีอายุ7ปี แล้วก็จะมาติดดอกออกผลก็มีนะครับ อันนี้เป็นสตออายุ3ปีนะครับ ก็หมายความว่าเมื่อครบ3ปีเขาก็เตรียมการที่จะแตกดอกออกผลนะครับ การดูแลก็ ไม่ยากครับเหมือนไม้ยืนต้นทั่วๆไป ก็ มักจะให้ ปุ๋ยคอก เน้นปุ๋ยคอกเน้นน้ำหมัก ของลุงบุญก็เน้นน้ำหมักชีวภาพ ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ย สูตรเสมอนะครับ แต่จะเป็นย่ออะไรนั้นก็ได้ทั้งนั้นนะครับเป็นสูตรเสมอเน้นสูตร15 15 15หรือว่า16 16 16ก็ได้นะครับ นั่นคือการดูแล ส่วนน้ำหมักชีวภาพก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำหมักชีวภาพจำพวก เศษ วัสดุ เหลือใช้ในครัวเรือน หรือว่า เศษวัตถุอินทรีย์ จำพวกผลไม้จำพวกหัวปลาหัวกุ้งนะครับมาหมักรวมกันไว้ เอามาก็ ลดลาดให้ที่โคนต้นนะครับดูสิครับเพื่อนๆครับ แม้ว่าเข้าช่วงฤดูแล้งนะครับ หญ้าบริเวณโคนต้นนะครับ หญ้าบริเวณโคนต้นเหี่ยวแห้งไปหมดนะครับเหี่ยวแห้งจนหมด แต่ ดู ใบสิครับ ดูใบดูก้านใบ ยังเขียวชอุ่มนะครับ เป็นไม้ที่ ทนแล้งทนอากาศ แล้งได้ดีมากๆนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ลุงบุญก็พยายามนะครับ ที่จะให้เพื่อนๆได้ชมยอดของเขานะครับเขาก็แตกยอดดีมากนะครับ แตกยอดดีมากยอดเดินนะครับในช่วงหน้าแล้งเขาไม่มีทีท่าว่าจะเหี่ยวนะครับ ใบก็เขียว สดใส นะครับลุงบุญไม่ได้ให้น้ำใดๆนะครับไม่ได้มีการให้น้ำเลยนะครับ เป็นไม้ที่ทนแล้งมากๆดูลำต้นก็สวยงามนะครับ ดูยอดก็กำลังเดินนะครับ การให้ ลูกนะครับเขาก็จะแตกที่ปลายยอดนี่แหละครับ จะแตกดอกออกผลก็ที่ปลายยอด ตอนนี้ก็คิดว่า สักประมาณสักปีหน้าก็คงจะเห็นผลแล้วนะครับ นี่ครับเป็นสตอนะครับสตอ3ปีเรียกกันว่าสตอ3ปี ก็ น่าที่จะปลูกเอาไว้เป็นพืชเศรษฐกิจ อีกสัก 1,000 ไม้นะครับ ลุงบุญก็ได้ซื้อมาปลูกไว้ ก็เข้าประมาณ3 ปีแล้วนะครับ ครับ ก็นี่ครับลุงบุญก็พยายามที่จะ ดึงกิ่งโน้มกิ่งลงมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ พยายามโน้มกิ่งลงมาเพื่อนได้ชม นี่ครับ ก็เป็นพืช พันไม้เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ ปลูกไว้ในครัวเรือน นะครับ ครับ ครับเพื่อนๆครับก็พาเพื่อนๆมาชมสตอ3 ปีนะครับ ตามหลัก ของเขา แต่ก่อนก็ต้อง7 ปีขึ้นไปนะครับจึงจะให้ผลผลิตนะครับ แต่ปัจจุบันวิวัฒนาการทางการเกษตรเขาล้ำเลิศนะครับสามารถที่จะปรับปรุง เพศ ปรับปรุงพันธุ์ไม้ ให้ย่นระยะเวลาการ ติดดอกออกผลเข้ามานะครับ ก็เป็นอันสำเร็จ ของกรมวิชาการเกษตรนะครับ ก็สามารถที่จะทำให้เรานะครับ ได้พันธุ์ ไม้ที่เอามาปลูก ในเชิงการเกษตรที่อายุ สั้นเข้ามาแต่ให้ผลผลิตเราก่อนนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลุงบุญขอแนะนำเพื่อนเพื่อนไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ หากเพื่อนๆมีคำ ติชมใดๆความคิดเห็นใดๆก็ติชมกันเข้ามานะครับลุงบุญยินดีรับฟัง ทุกคำติชมนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงบุญนะครับ เพื่อเสนอ คลิป ต่อไปนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆ FC จงโชคดีมีแต่ความสุขพบกันคลิปหน้า ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ